พบกับป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาเล่าถึงอาการของพิษสุนัขบ้าที่เกิดกับสัตว์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้ป้าปอจะขอเล่าเรื่องอาการของโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ก่อนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์สี่เท้านะคะ ที่พบบ่อยมากก็คือสุนัขนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าพิษสุนัขบ้า เพราะว่าสุนัขที่เป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดกับคนมากที่สุดนะคะ โดยทางการแพทย์เขาก็ถือว่าสัตว์สี่เท้าทุกชนิดสามารถที่จะมีเชื้อบ้าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมว กระรอกกระแต วัวควาย ช้างม้าด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในสัตว์ได้รับเชื้อมา สมมติว่าสุนัขตัวนี้เป็นบ้าแล้วก็ไปกัดอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปกัดแมว ระยะฟักตัวอยู่ในสัตว์พวกที่ได้รับเชื้อไปนะคะ ก็ประมาณหกเดือน ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ติดเชื้อนะคะ ก็จะมีอาการแสดงอยู่สามระยะนะคะระยะที่หนึ่งก็คือระยะแรก ระยะที่สองคือระยะตื่นเต้น ระยะที่สามก็คือระยะอัมพาต ระยะแรกมีอาการเป็นยังไงบ้าง ระยะแรกก็จะมีอาการอยู่ สองถึงสาม วันนะคะ ก็คือนิสัยของสุนัขหรือแมวที่เราเลี้ยงจะเปลี่ยนไป เช่นถ้าเป็นสัตว์ที่ชอบคลุกคลีอยู่กับเจ้าของ ชอบมาป้วนเปี้ยนหรือว่าซุกไซอยู่ตลอดเวลาก็จะเปลี่ยนไปปลีกตัวไม่ยอมเข้าหา หลบไปนอน ห่างๆ ไม่ให้เราหาเจอเรียกก็ไม่มา ปลีกตัวออกไปซุกตัวเงียบๆ มีอารมณ์หงุดหงิดง่าย ส่วนตัวที่เคยกลัวคนไม่เข้าใกล้ก็จะกลายเป็นอยากเข้าใกล้นะคะ ก็คือนิสัยเปลี่ยนมากๆ แล้วก็จะเริ่มมีไข้เล็กน้อย ถ้าเราคลุกคลีอยู่กับสัตว์พวกนี้เราก็จะรู้ว่าเขาสบายดีหรือเขามีไข้ ม่านตาก็จะขยายกว้างกว่าปกติ ไม่ค่อยกระพริบตา เนื่องจากอาการตอบสนองต่อแสงลดลง การกินลดลง ดื่มน้ำน้อยลงลักษณะการเคี้ยวหรือกลืนผิดปกติ ก็คือขากรรไกรก็จะเริ่มแข็งมีน้ำลายไหลยืด ระยะที่สองนะคะ ก็คือระยะตื่นเต้น คือสัตว์พวกนี้ถ้าได้รับเชื้อมาแล้วถึงระยะตื่นเต้นเขาก็จะมีอาการทางเส้นประสาทนะคะ ก็จะกระวนกระวาย ตื่นเต้นหงุดหงิดไม่อยู่นิ่ง กัดแทะสิ่งของหรือสิ่งแปลกปลอม กัดแบบโหดๆด้วยนะคะกัดทุกอย่างที่ขวางหน้า ถ้าถูกกักหรือขังไว้ก็จะกัดลูกกรง โซ่ เชือก หรือว่าตวนที่ล่ามไว้จนขาด ถึงแม้ว่าจะมีเลือดกลบปาก โดยไม่รู้สึกเจ็บปวด เสียงเห่าเสียงหอนก็จะเปลี่ยนไป ตัวก็จะแข็ง คอก็จะแข็ง หันมองซ้ายขวาไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะหันไปทั้งตัว ระยะที่สามก็จะเข้าสู่ระยะอัมพาต เขาก็จะมีคางห้อยตกนะคะอ่าก็คืออ้าปากตลอดเวลาลิ้นห้อยแล้วก็น้ำลายยืด ลิ้นจะมีสีแดงคล้ำ ห้อยลงมานอกปาก น้ำลายไหลแล้วก็ไม่สามารถกระดกลิ้นหรือว่าใช้ลิ้นได้เลย บางตัวอาจจะมีอาการขยอกหรือขย้อน คล้ายๆกับมีอะไรอยู่ในลำคอ ขาอ่อนเปลี้ย ทรงตัวไม่ได้ ยืนนิ่งไม่ได้จะเซ ล้มลงแล้วก็จะลุกไม่ได้ อัมพาตทั่วตัว เป็นกระตุก บางตัวนะคะก็จะนอนชักกระตุก แล้วก็ตายในที่สุด ซึ่งอาการพวกนี้นะคะก็จะมีทั้งตัวที่ซึมแล้วก็ตัวที่ดุนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นดุก่อนแล้วค่อยซึมภายหลัง พอซึมแล้วก็มักจะเสียชีวิต อันนี้เป็นอาการในสัตว์นะคะ พิษสุนัขบ้าสามารถสังเกตอาการของสัตว์ที่มีเชื้อพิษสุนัขบ้า สำหรับวันนี้ป้าปอก็เล่าถึงของอาการของโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ